พี่อ้วนได้หอยมาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่อ้วนจะแกงหอยใส่ขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ ขี้เหล็กพี่อ้วนก็ต้มไว้แล้ว แต่หอยมาพร้อมพี่น้อง หอยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พี่อ้วนจะใส่น้ำมันลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผัดพริกแกงก่อนนะพี่น้อง ผัดพริกที่ตำไว้ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผัดให้หอมเลยพี่น้องเด้อ ผัดหอมๆ พี่อ้วนจะเอาหอยลงผัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาหอยลงผัดแล้วบัด ผัดหอยลงเรียบร้อยก่อนพี่น้อง แล้วพี่อ้วนจะใส่น้ำใส่ขี้เหล็กลงไป ใส่น้ำลงไปเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำไป พี่อ้วนจะใส่ขี้เหล็กลงไปพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กพี่อ้วนตำไว้ ใส่ไปพร้อมเลยพี่น้อง ให้เขาเดือดพร้อมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ แกงหอยใส่ขี้เหล็กพี่น้อง เดี๋ยวรอดูเขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ชูรสไป 2 ช้อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่อ้วนจะใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง กำลังเดือดตึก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 เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหอยสุกก็ถือว่าอันแกงแบบบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เลยนะพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกโดดหอมผักชีลงไปพี่น้อง ลูกโดดหอมผักชีไป เพื่อความหอมพี่น้อง เพื่อความหอมเด้อพี่น้องเด้อ เดือดอุ้ยแล้ว เดี๋ยวค่อยดูเด้อพี่น้อง หน้าตาเขาจะเป็นยังไงพี่น้อง หอมๆ เดี๋ยวเดือดสักหน่อยก่อนพี่น้อง เดือดเลยพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หอยพี่น้อง แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย แกงแบบบ้านๆ เลยพี่น้อง หอมๆ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ หน้าตาแกงหอยพี่น้อง แกงหอยใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง แซ่บๆ นำพี่อ้วนเลยเด้อ ดูจุบๆ หอยตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำพี่อ้วนเด้อ บ่ได้กินโดนพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยครับ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้แกงหอยใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ใส่อันลูกโดด ใส่อะไรพี่น้อง แซ่บๆ เลยพี่น้องเลย มา ทางไกล ทางไกล อาหารบ้านนอกพี่น้อง อาหารบ้านนอกครับ แซ่บเลยพี่น้องเลย ขี้เหล็กก็แซ่บพี่น้อง ตัวหอยพี่น้อง หอยบักแน่นเลยพี่น้องเอ้ย มือเลยพี่น้องเด้อ หอยมีตัวใหญ่พี่น้อง ดูพี่น้อง หอย แซ่บพี่น้อง แกงอาหารบ้านๆ นี่อย่างแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ย ฝา พี่น้อง ตัวแน่นตัวใหญ่ดีพี่น้อง หอยขม ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่น้อง แน่นหนา ใหญ่ ใส่ลูกโดดพี่น้อง ฝา พี่น้อง โอ้ แซ่บเว้ย หอยเนี่ย พี่น้อง น้ำนัวพี่น้อง ลูกโดดแซ่บพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ดีพี่น้อง แน่น หอยไส้นี่หอยไส้ใหญ่เลยพี่น้อง อร่อยมาก มือเลยพี่น้อง มือเลย หอยไส้ใหญ่ แน่นปักเลยพี่น้อง น่ากินมาก น่ากินมากเลยแหละพี่น้องเอ้ย หอยไส้นี่ ลองดู แซ่บคักพี่น้อง ผักขี้เหล็ก ฝาหอย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ หอยไหม หัวแน่นๆ เลยพี่น้อง แน่นๆ เลยพี่น้อง อร่อยมาก หอย เอาขม หอยจุ๊บ ลูกโดด พี่น้อง ลูกโดด เปลือกหอย โอ้โห แซ่บมากพี่น้องเอ้ย หอย จัง ขี้เหล็ก โอ้ เยี่ยมเลยพี่น้อง เมนูนี่ แกงหอยใส่ผักขี้เหล็ก แซ่บๆ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านด้วยครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม